สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หมูจะมาทำคลิปแนะนำนะคะ การเป็นร้านค้าแนะนำบน Shopee Part สองนะคะ ซึ่ง part แรกนะคะที่หมูทำไปนะคะ ก็จะเหมาะกับเป็นคลิปที่เหมือนประมาณว่าร้านที่แบบเคยขายใน Shopee มียอดขายกันมาแล้วนะคะ ก็เลยจะขึ้นเมนูที่สามารถกดเข้าไปดูสถิติของร้านได้ แต่คลิปนี้นะคะจะเป็นสำหรับมือใหม่สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มเปิดขายใน Shopee นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ให้เราเข้ามาที่หน้าแรก Shopee นะคะ จากนั้นกดไปที่ Seller Center ได้เลยค่ะ มุมบนซ้ายมือค่ะโอเค ตอนนี้นะคะก็เข้าสู่หน้า Seller Center แล้วนะคะ เดี๋ยวหมูขอซูมหน้าจอนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาที่เอาไปลงใน YouTube นะคะ ภาพมันจะบีบนิดนึงนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นหน้าจอตัวหนังสือชัดเจนเนาะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะให้เราสังเกตด้านซ้ายมือนะคะ ให้ไปตรงหัวข้อการเติบโตค่ะ จากนั้นนะคะก็คลิกไปที่ร้านค้าแนะนำได้เลยค่ะพอเราเข้ามาที่ร้านค้าแนะนำแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นสิทธิประโยชน์นะคะ ที่ร้านจะได้รับนะคะ จากการเป็นร้านค้าแนะนำ ก็จะมีก็จะได้รับป้ายร้านค้าแนะนำ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการโปรโมทสินค้า เพิ่มรายการสินค้าได้มากขึ้น แล้วก็ได้โบนัส Shopee Reward ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะสำหรับด้านล่างนะคะ ก็จะเป็น สิบ ตัววัดนะคะ ในการวัดว่าเราจะได้เป็นร้านค้าแนะนำแล้วหรือยังนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สิบ ตัวเลือกอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ จากในคลิปนะคะ จะเห็นว่าจะมี ห้า ตัวเลือกแรกนะคะ ที่ร้านยังไม่ผ่านแล้ว ห้า ตัวเลือกหลังที่ร้านค้าผ่านแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าตัวเลือกอะไรที่ร้านยังไม่ผ่านบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวขอซูมอีกนิดนึงเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวเลือกแรกที่ร้านยังไม่ผ่านนะคะ ก็คือจำนวนผู้ซื้อนะคะ จะต้องมากกว่า สิบห้า สิบห้า รายการ แล้วก็จำนวนคำสั่งซื้อต้องมากกว่า หนึ่งร้อย นะคะ ยอดขายต้องมากกว่า สามหมื่น บาท อัตราการตอบแชทนะคะ ต้องมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คะแนนร้านค้าต้องมากกว่า สี่จุดห้า คะแนนขึ้นไปนะคะ แล้วก็สำหรับตัวเลือกที่ อ่า ตัวเลือกที่ตัวเลือกที่สอง กับตัวเลือกที่สามนะคะ ที่เป็นจำนวนคำสั่งซื้อกับยอดขาย สอง ตัวเลือกนี้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องได้ทั้งสองอย่าง อาจจะผ่านเกณฑ์อย่างใดอย่างหนึ่งก็สามารถเป็นร้านค้าแนะนำได้นะคะ หรือจะผ่านเกณฑ์ทั้งสองเพื่อเป็นร้านค้าแนะนำก็ ก็ยิ่งดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเป็นร้านค้าแนะนำนะคะ จะต้องทำผ่าน เก้า ตัวเลือกถึง สิบ ตัวเลือกนะคะ อย่างที่บอกนะ ถ้าผ่าน เก้า ตัวเลือกก็คือจะเป็นจำนวนคำสั่งซื้อหรือว่ายอดขายอย่างใดอย่างหนึ่งถึงเกณฑ์ ก็สามารถเป็นร้านค้าแนะนำได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับ สิบ ตัวเลือกในการเป็นร้านค้าแนะนำทีนี้นะคะ ร้านค้าก็มาดูได้เลยว่าเราขาดตรงไหนที่ยังไม่ผ่านนะคะ เราก็มาเพิ่มยอดขายนะคะ เพิ่มจำนวนผู้ซื้อ เอ่อ เพิ่มจำนวนผู้ซื้อเพื่อให้ร้านนะคะ ถึงเกณฑ์การเป็นร้านค้าแนะนำบน Shopee ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย